สวัสดีครับอยู่กับช่อง อีสานเซราะกราวนะครับ วันนี้พามาดูนะครับ คอกไก่นะครับ กำลัง ทำใหม่นะครับเพื่อที่จะ ขยายลูกต่อนะครับ ครับเป็นไม้ไผ่นะครับใช้ตีเป็น กั้นนะครับ เป็นไม้ไผ่กั้นนะครับ ก็ข้างบนก็จะเป็น ตะข่ายนะครับ ล้อมรอบข้างบนนะครับ เป็นตะข่าย ใช้สังกะสีครับ แล้วก็ไม้ ยูคาครับ เป็นโครงสร้างครับ นี่นะครับ ส่วนนี้จะเป็นข้างหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นตะข่ายครับ ไม้ไผ่ถึงแค่เสานั้นนะครับ นี่ครับข้างในนะครับก็ จะ ใหญ่เท่านี้นะครับความกว้างนะครับ เป็นแนวทางนะครับใครจะนำ ไปปฏิบัติตามก็ได้นะครับ แบบใช้ชีวิตแบบ บ้านๆนะครับ นี่ก็ลูกไก่นะครับ ที่จะนำ ไปปล่อยในทางนู้นนะครับ ก็แนะนำไปแล้วครับรอบหนึ่งครับ ลูกไก่นะครับหรือชมคลิปย้อนหลังได้นะครับ รีวิวไก่ ตั้งแต่ไข่ไก่นะครับจนถึง พ่อพันธุ์นะครับแม่พันธุ์นะครับ นี่นะครับ มีหลายรุ่นครับ ตอนนี้ก็เริ่มขยาย ที่ให้เขาอยู่นะครับ ก็จะนำมาปล่อยตรงนี้นะครับ นี่ครับ ไม่ต้องใช้งบอะไรมากมายนะครับเป็น ไม้ไผ่นะครับหาได้ตาม บ้านนะครับ ใช้แบบประหยัดนะครับ คุ้มนะครับ มาดูการทำ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไก่ก็ไม่สามารถออกได้นะครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ ครับก็เกือบ จะเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ ไม่ยากและก็ไม่ง่ายครับ นี่นะครับ เหลือทางนี้นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาติดตามนะครับตอนต่อไปเลยนะครับ มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการ ขังนะครับ ตะข่ายนะครับ ก็ เตรียม เรียบร้อยแล้วนะครับ การขังก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใช้เชือกนะครับ ร้อยตาม รูตะข่ายครับ แล้วก็ไม้ นะครับ เสร็จหมดแล้วนะครับ เตรียมที่จะปล่อยไก่เข้ามา อยู่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นบันไดนะครับ เป็นที่นอน ไก่นะครับ ที่นอนนะครับ ขังตะข่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลานะครับ ครึ่งวันนะครับก็เสร็จแล้วนะครับ ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับใครสนใจไก่นะครับ พันธุ์ไก่นะครับ สามารถ คอมเมนต์สอบถามข้อมูลมาได้นะครับ ใต้ล่างคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ